โอ้โห บ้านสวนโทนี่ของจริงฟับเซอร์จริงครับผมเซอร์จริงสวนมากกว่าบ้านที่มากกว่านั้นคือไม่มีนี่โรงรถไม่มาสงสารสงสารอะไรของคุณนอกจากเอาพืชมาคุมดินเอามาคุมรถเนี่ยนะเอ็นดูรถเมื่อไหร่เอ็นดูคนด้วยไม่คิดจะมาติดตั้งเหรอได้สเปคสเปซจัดให้เดี๋ยวทำโรงรถให้นะ
โอ้โห เพื่อนรัก
โรงรถโทนี่บ้านสวนตามมาสเปค
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรซะเนี่ยครับผมเขาเก็บอะไรมา
<laughs> เฮ้ย ว้าว
เป็นของฝากเพราะวันนี้เราขอมาจำลองการใช้ชีวิตแบบคุณโทนี่และคุณแก้วเขาหน่อยตอนนี้หน้าบ้านไม่เห็นอะไรแต่ข้างหลังกำแพงนี้คุณจะเห็นแน่นอนครับผมนี่ไงสิ่งที่เราเห็นเห็นแล้วโรงรถเสร็จแล้วโอ้โห เป็นไงเป็นไง เล่นใหญ่ของขวัญขึ้นบ้านใหม่
โอเคโอเค
จาก specspace
อ๋อ ขอบคุณมากสุดยอด
ครับผมนาคุณอยู่แล้วครับ เขาเก็บอะไรบายไปใน
น่าเดี๋ยวก็หมดแล้ว เที่ยวแล้วกินแป๊บเดียวหมด
เดี๋ยวก็หมดแล้ว ของมันดี
หกหกหก
โอ้โหก็
ดูขาตัวเอง เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้กินเลยดีนะเอามาให้เพิ่ม แหมไม่งั้นหกหมดเลย
อยากทำนะ
เฮ้ยได้ป่ะ
ถ่ายจากข้างหลังแล้วยืนแก้ผ้ากัน
เฮ้ย จริงวะ
เห็นตูดอะไรอย่างเงี้ย
ไหน หกนี่คือประตูทางเข้าเขาเหรอ คุณจรินไฮ โอเคถึงแล้วนี่คือบ้านโทนี่แก้วไง
<laughs>
เจ๋งมากคือบ้านมันทรงแปลกตามากไม่เคยเห็นบ้านใครเป็นอย่างนี้
มันคือ Metal Sheet
บ้านข้างในมันต้องร้อนนะ
ก็เรามีฉีดโฟมด้วย ถ้าเกิดย้อนกลับไปดู อี พี แรก ๆ ใน ยู แอล เอ็น Channel นะ
ยู แอลเอ็น Channel ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นใหญ่ๆขึ้นใหญ่ๆไปเลยนี่
ฝากด้วย เออ <laughs>
ช่องเพื่อนผมอืม
มันเป็นตัวเราเนี่ยแหละ
อ่า
อยากได้ชีวิตแบบไหนก็ทำแบบนั้นนี่อืม
สุดท้ายออกแบบบ้านก่อนหรือออกแบบชีวิตก่อน
เอาแบบชีวิตก่อน
ออกแบบชีวิตก่อนเพื่อให้
เออ
รูปทรงบ้านเป็นอย่างนี้
ไปพร้อมๆกัน
แล้วคอนเซ็ปต์บ้านคืออะไรคือบ้านสวนเหมือนต่างจังหวัดเหรอหรือว่าไงเฮ้ย เรียกเฉยๆจะลินไง
โอเคกลับละโอเคกลับละ
ไอ้เพิ่งมาถึงเอง
<laughs> คอนเซปต์บ้าน
คอนเซ็ปต์บ้าน
คืออะไรวะ
หนูว่าหัวใจสำคัญคือราคา เพราะว่าเราต้องการหาวัสดุที่ถูกที่สุดณตอนนั้นนะคะ
อ่า
ทำไปทำมาแพงติดช่วงโควิดแล้วเขาการขนส่งพวกเหล็กอะไรเงี้ย
เหล็กขึ้นด้วยใช
อ่ะแสดง่ว่าถ้าวางไว้ถูกสุดตอนแรกอยากจะสร้างบ้านในราคาเท่าไหร่
ล้านเดียว
ล้านหนึ่ง
บ้าแล้ว
หนึ่งล้านบาท
จริงๆ
เพราะว่า
ยืมคุยกันที่อื่นได้ไหม
เอ้ยไม่บอกเรา
<laughs> เพราะว่าทำไมมันร้อนๆเนาะ
เนี่ย ในเชอร่าเนี่ยใต้ร่มนี่โห
นี่ไง โอ้ยล้มกันเลย
คนละเรื่องเลย
เหมือนของขวัญขึ้นบ้านใหม่จาก Spec Space ครับผม
โอ้
ขอบคุณคร
ขอบโอ้โห
ขอบคุณ
ับ
สุดยอดนะครับพูดถึงคอนเซ็ปต์บ้านต้องต้องการบ้านหลังละล้านนี้
ค่ะ
อ๋อมันมันไม่ใช่แค่ราคาหนึ่งล้านด้วยอยากให้มันเร็วด้วยก็เลยพัง
ใช่
<laughs> เละเทะ
เพราะ
มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้ไง ตีเป็นตารางเมตรอะด้วยวัสดุที่เราอยากได้ด้วย มันแพงกว่านั้น่เยอะเลย
ใช scope งานอยู่ในความไม่เป็นจริงใช่ป่ะผู้รับเหมาแก๊งแรกที่มาทำให้เขาก็ทำให้ไม่ได้จริงแยกย้ายออกไปแต่พอคนใหม่มาทำปุ๊บเขาก็มาคิดราคาจริงแพงกว่าราคาแรกอีกจ่ายสองสองต่ออย่างเงี้ย
อืม จ่ายสองต่อสรุป
แต่ถ้าเป็นบทเรียนครั้งนี้จะบอกว่ายังไง
ต้องมีสถาปนิกที่เก่งครับอย่างที่เรามีเนี่ยเรามีสถาปนิกที่เก่งมากแต่เราไม่เชื่อฟังเขาในช่วงแรก
จำเป็น
อืม
แล้วเรามาช่วงหลังๆเนาะ flow ขึ้น flow ขึ้นเลยแล้วก็สำเร็จพอยิ่งเราเข้าไปอยู่นะเราไปเปรียบเทียบกับไอ้บ้านหลังเล็กอะหลังเล็กเราลุยเองกับที่เขาทำให้อะโอ้โหคนละเรื่องเลย
อ่า
และนี่คือทางเข้าทางเข้าบ้าน
ใช่
ไป
เราต้องถอดรองเท้าด้วยถอดรองเท้าเดินค่ะ
เฮ้ย
จริงป่ะ
ใช่เพื่อเป็นการนวด
จริงเหรอ
ไอ้รองเท้าผ้าใบนี้คือไม่จำเป็นต้องใช้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เข้าบ้านโทนี่แก้วคือห้ามใช้
ถอดเท้าเปล่าเท่านั้นโอ้เปล่าเท่านั้นโอ้
ไปเลยไปไปเลยไปเลย
เออไปเลย
โยนโยนออกไปแล้ว
เอากิมมิกเลยกิมมิกแก
เอาจริงเหรอ
ให้เขาเห็นชัดๆว่าไม่
โถ่เอ้ยเราก็แบบอยากสนับสนุนเพื่อน
ไม่เราจะ ต้อง
โถ่เอ้ยนึกว่าเพื่อนแบบไม่ต้องการแล้วจริงๆเราก็สนอง
นี่อันนี้ปลาคาร์ฟแบบว่าซื้อมาตั้งแต่สิบบาทค่ะ
แล้วตอนนี้สิบสอง
โอ้
ใช่สิบสองใช่
โอ้ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ่ะเข้ามาบอกตั้งแต่แรกนี่คือ foyer ของจริงเวลาเข้ามาในตัวบ้านเราคิดว่าข้างนอกร้อนไม่น่าเชื่อข้างในเนี่ยร้อนกว่าอีก เนี่ยร้อนเลยไม่ร้อนเลยเพราะว่าเขาใช้โฟม
ทั้งทั้งหลังเลยยิ่งยิ่งถ้าเกิดหลังคาที่มันไม่ได้เป็น skylight เนี่ยเราฉีดหมดเลย
งั้นเริ่มตั้งแต่การออกแบบทางเข้าข้างหน้า
เมื่อก่อนจริงมันเป็น
อืม
open นะ
ใช่
มันเป็น open เลยแบบไม่มีหลังคา
โล่งๆเลยอะ
เราชอบแบบ feel แบบว่า courtyard ที่อยู่ในบ้านเนาะเหมือนเรือนไทยอ่ะจริงๆมันเหมือนบ้านเรือนไทยที่เนี่ย
ข้างล่างมันเป็นใต้ถุนบ้าน
ใต้ถุนแล้วข้างบนก็
ใช่
แล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้ว
มีระเบียง
แต่ว่าพอเข้ามาในบ้านมันคนละแบบเหมือนกันนะมันดูล้ำอะโทนสีที่ modern ด้วยแล้วก็รูปทรงที่เข้ามาแล้วอะมันดูล้ำสไตล์แบบโทนี่เหมือนกัน
นี่เขารู้เรื่องเขารู้เรื่อง
เอ้ ย
จริงเหรอ
จริง
ยังไงวะ
รู้สึก futuristic เลย
เออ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 
นะ
เออ
มันเหมือนยานลำหนึ่งที่กำลังแบบ
อ๋อ อ๋
พาเราไป
เอ
อ
โลกอนาคตนี้
อ
ก็ถึงว่าในการนี้
คือลักษณะมันเหมือนรถไฟอะเนาะมันเหมือนยานพาหนะอะไรอย่าง
เออ
ใช
เงี้ยเป็นตู้
เออ
่
คอนเทนเนอร์ยาวๆต่อกัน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 แวะฝั่งนี้ก่อน
ใช่ใช่เหมือนรถไฟ มาเดี๋ยวเช็คอินก่อน
แต่นี่มันทำทำให้มันดูดีขึ้นอ่ะกับโทนี่แก้ว
reception ค่ะ
ชั่นเหรอ
เดี๋ยววันนี้เข้าพักกี่คนนะคะ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อยากไปที่ไหนนะเดี๋ยวผมหาให้แถวแถวนี้แถวนี้จะมีเอ่อ
<laughs>
สรุปจริงๆตรงนี้คืออะไร
ห้องทำงาน
อันนี้ห้องทำงานค่ะ
เดี๋ยวนี้เวลาเราถ่ายอะไรเราถ่ายเองตัดเองทุกอย่างทำกันอยู่สองคนเนี่ย
อืม
ชิลมาก ฉะนั้นห้องทำงานถามว่าจากห้องโล่งๆเริ่มมาเป็นชิ้นเป็นอันแบบ
อืม
อืม
นี้ได้ยังไง
แรกเริ่มเนี่ยสถาปนิกเขาออกแบบให้ที่เนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์แต่พอเราเข้ามาอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยเราเลยปรับห้องนี้ให้กลายเป็นห้องทำงานไปเลยห้องนี้ก็จะเป็นห้องเดียวที่รกได้ไม่ได้ไม่ได้รกหรอกก็จัดเป็นระเบียบแต่ของเยอะได้เป็นของสะสมอยู่แล้วอย่างพวก Supreme อะไรพวกนี้ก็เป็นของที่เราทั้งคู่สะสมสำหรับเราเรารู้สึกว่าเราชอบมองอะสวยงามอะไรเงี้ยเออเราก็ยังยึดติดกับวัตถุอยู่บ้าง
ใช่
<laughs> ยังชอบความสวยงามแบบนั้นอยู่บ้างอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ซื้อเยอะเท่าเมื่อก่อนแต่ก็มีอะไรอยู่ที่มีอยู่แล้วก็เอามา
อืม
display เอามาใช้งานเงี้ย
ใช่เพราะอย่างอื่นพวกชั้นแบบนี้ก็ชั้นอีเกียธรรมดาแหละ
ใช
ใช่
สี่ห้า
่
อีเกียของสวยเยอะ
ร้อยแล้วก็มาผสม โต๊ะแบบนี้ก็สวยนะไม่
เฮ้ย โต๊ะนี้นี่ประวัตินี่
ได้อยู่
ไม้เป๊กเป็นคนหามาให้
อ้าวที่ทำชั้นที่โนโบค่ะชั้นสองอ่ะ
หา
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
อันนี้เอามาทำเป็นโต๊ะ
ที่เพื่อนหาให้นี่ไง
โอ้ ไม่น่าเชื่อมันมาถึงจุดนี้เหรอเนี่ยโอ้สุดยอดมากผมภูมิใจมากครับที่ได้อยู่ในช่วงชีวิตของคุณแล้วก็มีห้องโซนที่คุมน้องหมาไว้อยู่
อืม นี่ ใช่
<laughs>
คือจริงๆห้องหมาก็คือสวนทั้งสวนแหละฝั่งนี้จริงๆเป็นห้องน้ำแขกแล้วก็ laundry
ครับ
เครื่องซักผ้าอยู่นี่
อ๋ออยู่นี่เลย
เครื่องซักผ้าอยู่นี่อันนี้ก็เป็นเป็นเครื่องซักแห้ง
คุณโทเจ๋งว่ะ
เอออันนี้ดีทำความสะอาดแจ็คเก็ตเวลาไปต่างประเทศกลับมาอย่างเงี้ย
ในฟังก์ชัน laundry เนี่ยก็แค่นี้สองคูณสามอ่ะแล้วก็ใช้แค่โป่งความสูงเท่านั้นเองอ่ะ
ใช่
คุณกำลังจะเข้าไปจำลองใช้ชีวิตแบบโทนี่แก้วซึ่งบ้านนี้เป็นรถไฟสู่อนาคตความกว้างคือสาม
อืม
ความสูงก็คือโปร่งประมาณสี่และห้าเมตร
สี่ประมาณสี่
แต่ความยาว
เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
<laughs>
อ่า
ในในพื้นที่ขนาดนี้
อืม
ทำไมถึงคิดว่าอยู่ได้
คือเราไม่ได้กังวลว่าเราอยู่ได้ไม่ได้หรอกแต่กังวลว่ามันจะสวยไหมจริงๆทุกอย่างมันเกิดจากข้อบังคับแล้วกันข้อบังคับแรกก็คือเราอยาก scope งานแค่หนึ่งล้านใช่ป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูที่ว่าได้กี่ตารางเมตรสมมติล้านสองก็ประมาณร้อยตารางเมตรไม่เกินพอร้อยตารางเมตรเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างเราก็สร้างแบบนั้นขึ้นมาก็หน้าตาก็เลยคล้ายกับคอนเทนเนอร์หนึ่งที่มีฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำฝั่งหนึ่งเป็นห้องนอนแล้วก็ตรงกลางเป็นครัวแค่นั้นเลยอยู่ไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าแบบ
อ่า
ไม่พอ
เฮ้ยชอบที่นี่ไหนๆมีพื้นที่แล้วขอขยายดีกว่า
อืม
แต่ว่ามันขยายออกไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราขุดน้ำแล้ว
อืม ใช่ ขุดน้ำไปแล้วก็เลยขยายได้
มันเลยต้องขยายออก
อ๋อ
แนวยาว
เข้าใจแล้ว
ใช่
รู้แล้วเข้าใจแล้วก็ตามมาดูว่าแนวยาวยาวขนาดไหน
เชิญค่ะอ้าว
อ้าว
อันนี้ก็เป็นโซน pantry ก่อนตรงนี้เป็น
ใช่
station ของเจนยาเขาทำกาแฟแล้วเขาก็ออกไปดื่มกันข้างนอกเอ้ย
coffee เออเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ก็เป็นตู้เย็นเก็บของเตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่ง โคตร tiny house อะ
สบายเลยค่ะสบายเลย
อ๋อนี่ไงเราต้องมีตู้ข้างบนอีกนะ
ได้
แต่ตู้ข้างบนอาจจะสูงหน่อยเราต้องปีนเอา
ก็ต้องปีน
แต่ดีแล้วก็ยังมี
เออ
skylight ที่ใช้แสงธรรมชาติเข้ามาอยู่แล้วก็เปิดแสงเท่าที่เราต้องการพอสมควรก็พอและแค่นี้ก็คือระบายอากาศในห้องครัวได้แล้วก็มีตู้เก็บของที่ซ่อนไว้ให้แบบเนียนๆแล้วก็หินก็คือหินแกรนิตแบบใช้งานได้จริงอ่ะ
ใช่ อืม
อืมแกรนิตพ่นไฟ
มันต่อเนื่องเรื่องราวจากข้างล่างที่เราใช้ใช้หินแกรนิตเอามาทำสระว่ายน้ำธรรมชาติพื้นนี้ก็เป็นเอ่อ
อีพ็อกซี่
อีพ็อกซี่ด้านๆ
อีพ็อกซี่ เป็นสีเดียวกันกับไม้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ปริญญาเนี่ยเขาเป็นคนที่ คอยหา reference แล้วเราก็แบบเฮ้ยเอาดีเอาดีเอาเดี๋ยวเราหาทางทำให้
ชอบเลยสนุกอืมใช่ร่วมกันคิดจริง
เป็นการร่วมกันจริงๆร่วมกันคิดร่วมกันทำ
ต้องเข้าไปดูแล้วได้เข้าไปดูยัง
ไปไปไป
ใช่ครับ
โอ้
โอ้ยลุกนะฮะลุกเลยฮะ
ได้
พื้นที่แห่งความสุขจริงๆ
อืม
แค่นี้ที่อยู่ได้อยู่ได้ล่ะคือมันไม่
อืม
อยู่ได้
มันไม่ใช่สามเมตรที่เราคิดอ่ะคือพอมันดึงวิวทิวทัศน์ข้างนอกดึง outdoor เข้ามาใน indoor
อื
อืม
มันก็ทำให้บ้านมันกว้างขึ้นแสงเข้ามามันก็อยู่ได้แล้วอะและด้วยความโปร่งของตัวข้างบนนะตรงนี้เห็นน่าจะเห็นชัด
ม อืม อืม
อืม
ขึ้นของเป็นความเป็นบ้านรถไฟแล้วถ้าจำลองการใช้ชีวิตแบบโทนี่แก้วตรงนี้ถึงคือวันๆทำอะไรบ้างคือ
ไม่ทำอะไรค่ะไม่ทำอะไรค่ะ
คือคือรู้ว่า
นอนอย่างเดียว
คือ
นอนดู Netflix ตั้งแต่เช้านี่เราจะมาเปิดตู้นี้อ่าเข้ามากินไอ้นี่ก่อน
ตื่นกี่โมง
เวเนกา
จริงมั้ยเนี่ยนี่คือทำเองเหรอหรือซื้อ
มาอันนี้ซื้อค่ะ
เจือเจือจางในน้ำนิดนึงเพราะมันเข้มข้นมากแล้วก็มันจะเป็นตัวเพิ่มจุลินทรีย์หลังจากนั้นก็ไปเปิดประตูแล้วก็พาหมาลงไปเดินเล่นละทีเนี้ย
คิวอาบน้ำ
แล้วก็ขึ้นมาใช่แล้วก็จะมาป้าแหมกันในห้องน้ำอีกทีหนึ่งเจอกัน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 
อ๋อ แล้วก็มา
แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนจริยาเขามีแพลนว่าเขาอยากจะทำอาหารกินในช่วงเวลานั้นเราก็นั่งดูแล้วก็
ใช่นี่เขาก็มี
นั่งเสพเพราะฉะนั้นช่วงเวลานั้นเราก็จะนอนดูทีวีกันบ้างพาหมาเดินเล่นบ้างอะไรเงี้ยทำกาแฟกินอะไรเงี้ย
ทำกาแฟ ทำนู่นนี่ไปเรื่อย
นี่อยากให้ดูอันนี้เป็นตู้ป้า
อ่ะ
ก็อีเกียซื้อมานั่งต่อ
ตู้ ใช่
สวย
กันเอง
สวยแค่มันคุมโทนกับตัวบ้านนะนะ
น่าน่า
ใช
แบบบ้านมันแบบ
รัก
่
อย่างข้างล่างเราจะเป็นคนปลูกใช่ไหมจริยาข้าง
เออ
เออเราก็เอามาท
บนเขาจะปรุง
อ๋อหนึ่งปลูกคนหนึ่งปรุง
ำ
นี่เราก็มีเป็น Scoby Hotel
โคตรอืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเลี้ยงเขาดึงดูดเขาเข้ามาอยู่อาศัยในนี้แล้วขยายพันธุ์เขาก็จะสร้างฟิล์มข้างบนขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเอง
เออมันเป็นเมือกๆนะ
เขาก็อยู่อาศัยข้างในย่อยสลายสิ่งต่างๆที่เราเอาเข้าไปให้เขาย่อย
อืม
แล้วเขาก็จะขับถ่ายออกมาเป็นสารอาหารให้เรา
หรือเปล่า
มันไปปรับสมดุล
อืม
มันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องการขับถ่ายอะไรเงี้ยแต่มันช่วยหลายอย่างมาก
แล้วจะปิดทำไม
เอางี้
เมื่อขายของมาขนาดนี้แขกกินสักแก้วเหรอ
อ๋อลองชิมนะลองชิมลองชิมลองชิม
ไม่กินยากแต่ว่ามันจะมีกลิ่นของแบบความต
อืม
Ferment
ุ่นๆของการ ferment ของการหมักของ
อืม
อืม
ใช
การดองอยู่แล้ว
อืม
่
แต่ส่วนมากพวกในงานพวก
อืมอืม
chef's table ต่างๆนะเขาจะมีการ
อืมอืม
อืม
หมักดองเยอะมากใช่ไหมพวกร้านอาหารที่ได้มิชลินอย่างเงี้ยโอ้โหเขา ferment เต็มที่มาก
อืมอืม อืมอืม
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีของฝากจากโคเปนเฮเกนมาให้ครับ
อืม
โอ้
อุ้ย
นี่คือน้ำซอสใช่ไหมครับแต่เป็นน้ำซอสที่แบบเหมือนก็ ferment มานะครับเป็นน้ำซอสจากอันดับหนึ่งของมิชลินจากร้านมิชลินสามดาว
โอ
โอ
ก็คือโนมารู้จัก้โนมาป่ะ
้
นี่คือหนึ่งซอสของเขาซึ่งตอนนี้เขาทำมาแค่ไม่ไม่กี่ซอสที่มันออกมาเพื่อนโทรเพื่อนแก้วต้องชอบเพื่อนผักต้องชอบอะไรแบบนี้แน่เลยอะ
ยูสุ อ
อืมขอบคุณ
ืม
แต่ว่า
มากเลย
เข้าสู่คอลเลกชันเครื่องปรุงของจริญญา
โอ้
ว้
เขา
ใช่
าวดูหน้าดูหน้า
ว้าวสวยงาม
ก็ feel แบบ feel เดิมจากบ้านเดิมเหมือนกันนะก็คือมีไม้เป็นโต๊ะวางทีวี
เอ อ ก็ของส่วนมากเราเอามาด้วยตั้งแต่ที่โนเบิลแล้วก็เอามาใช้งานที่นี่หมดเลย
อืม
อันนี้อ่ะไม่งั้นขอถามนิดนึงเลยพอเข้ามามันรู้สึกสะอาดสะอาดป่ะถ้าเราเป็นแบบใช้ชีวิตแบบบ้านสวนอะคลุกดินคลุกโคลนพื้นที่สะอาดสะอาดแบบนี้มันก็จะเละดิ
มันมีที่ล้างล้างตัวข้างล่างเตรียมเผื่อไว้แล้วว่ามันจะมีที่อาบน้ำข้างล่างเลยเป็นแบบ
มีที่ล้างเท้าอยู่ เออเออใช่
outdoor อืม
เนี่ยบ่อข้างหน้าเนี่ย
อ่า
กระโดด
ตุ้มเลย
อืม
ไม่จริง
<laughs>
เราเลือกมาแล้วว่ามันกรองแล้วกรองแล้วน้ำสะอาด
ใช่
ใช่
<laughs> ไม่มันมีมันมีทิศวิทยาศาสตร์ behind it คือเราก็ไปศึกษาของอเมริกาแหละที่
อธิบาย
เออ
เขาทำพวก natural swimming pond เนี่ยคำว่า natural แสดงว่าตัวกรองอะไรต่างๆต้องใช้ระบบธรรมชาติ แล้วก็ทำให้เหมือนธรรมชาติที่สุดสะอาดเหมือนธรรมชาติ
อืม
ใช่อ่ะข้างนอกก็สะอาดข้างในก็ดูสะอาดมากจริงๆทั้งหมดอ่ะไม่งั้นเห็นการใช้วัสดุก่อนแล้วกันว่าใช้ไม้อะไรและทำไมถึงเลือกใช้
เป็นไม้อัด
ไม้อาจเป็นไม้เบิร์ชค่ะทำสีให้มันอ่อนขึ้น
ครับ ยอมนิดนึงพวกนี้มันต้องระวังเรื่องปลวก
อย่างเงี้ย
ความสวยงามเป็นยิ่ง
อย่างน้อย
ได้เอาความสวยงามเป็นที่ตั้ง
ใหญ่กว่า
เออ
แล้วเกิดอะไรขึ้นค่อยว่ากันทีหลัง
ใช่
เข้ามาโซนที่ส่วนตัวที่สุดของโทนี่แก้วครับที่มาปะกันแถมที่ห้องน้ำนะครับผมห้องแต่งตัวด้วยโคตรชิล
<laughs> นี่ก็ได้แม็กซ์สุดที่เท่าเราอยากได้แล้วเรารู้สึกว่าความความว้าวของฝีมือเขาคือเรื่องของการจัดวางสเปซทำไงให้มันไม่อึดอัดแล้วสวยด้วยอย่างเงี้ย
อ่าอ่ะถ้าจำลองการใช้ชีวิตก่อนออกจากบ้านอ่ะ
สมมติถ้าเกิดเราจะไปงานอะไรสักอย่างเราจะออกมาอย่างงี้ก่อนอ่า
เฮ้ยตรงนี้ฟังก์ชันแขวนได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ๋งว่ะอ๋อเออหยิบ
ออกมาแขวนรอไว้เออกางเกงก็มาวางอย่างเงี้ย
เออแค่นี้แล้วกระจกก็คือนี่ดูนี่
อันนี้ครับเต็มตัวก็ยืนขึ้นอย่างงี้
ก็ยืนยืนได้ ใช่ใช่
<laughs> นี่คือเรื่องจริง
<laughs> จริง
จริงๆเรื่องจริง
จริง อยากดูเต็มตัวต้องยืนอย่างงี้
เออว่ะ
ก็ยืน
เออ
ฟังก์ชันบ้านคนนี้สุดยอดจริงในโทนนี้ก็จะเป็น detail ที่คุมเป็นโทนสีเทาเหมือนเดิม
ใช่ทุกอย่างเราจะพยายามทั้งพื้นทั้งผนังและฝ้าเป็นสีเดียวกันให้หมดให้ความรู้สึก futuristic อะไรบางอย่างเวลาทำแบบนี้
เออเออ แล้วของชิ้นต่างๆมันก็ดูโดดเด่นขึ้นด้วยนะบ๊อบขึ้นมาได้เนี่ย space นี้มันเกิดอะไรขึ้นได้ไงวะเนี่ยเนาะ บ้าบอเนาะ
จริงแช่
ออนเซ็น
แก้วเขาชอบแช่
ชอบแช่น้ำ
แล้วยังไงไอเดียนี้มายังไง
ตรงเนี้ยเราอะได้มาจากโมร็อกโก space ที่อยู่ตรงกลางข้างในเขาจะชอบทำเป็นแบบสระว่ายน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอาไอเดียตรงนั้นมา
เออ มันก็เลยเกิด space นี้ขึ้นมาโดยใช้หินแกรนิตอยู่ที่ที่แข็งแรงมาก
ใช่ แล้วก็ห้องนอน
มันนิ่งมันสงบมากเลยนะ
เหมือนอยู่ในยานไง
เฮ้ย ดูการจัดแสงจัดไฟของเขา
ใช่
แล้วก็เตียงยาวๆกว้างๆเลยยังไง ไอเดียมันเป็นยังไง
ก็คืออยากได้เตียงใหญ่อะเตียงที่ใหญ่แบบ oversize นี่คือเตียง oversize เลยเป็นแบบ
อืม
ใช่
ขนาด king สองตัวต่อกันแต่ว่าไม่มีรอยเชื่อมต่อก็คือเป็นชิ้นเดียวอันนี้จริงๆเมื่อก่อนเป็น bay window แต่ว่าเราเอา window ออกเหมือนในบ้านญี่ปุ่นน่ะเออ
รูปงานอาร์ตได้
เออก็เอามาโชว์เอาอะไรมาได้
บ้านญี่ปุ่นเขาจะชอบมีหลุมเข้าไปเนาะแล้วก็มีวางงานศิลปะเฉย
lighting ข้างหลังให้มันดูแบบไฟหลืบๆหน่อยอะสังเกตว่าในบ้านของโทนี่ตั้งแต่เราเดินมาเนี่ย ยังไม่ได้เห็นว่ามันจะมีไฟอยู่บนฝ้าเลยอะ
ๆจะมีอยู่ตรงแถวครัวแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ไม่ใช่ไฟดาวไลท์อยู่ดีมันจะเป็นลักษณะไฟแบบ
อืม อืม
track light อะที่บิดไปบิดมาได้อะไรเงี้ย
ซึ่งเราก็รู้สึกว่าก็ใช้ชีวิตได้ในตอนกลางคืน lighting ได้อยู่
โอ้ชอบเลยเรา
ก็จะมืดๆหน่อยเนาะ
อ๋อ
อืมเราชอบอยู่มืดๆเพราะว่าเราเรารู้สึกว่าดาวไลท์มันทำให้หนักหัว
แต่เราอะชอบอยู่มืด
โอเค ฉะนั้นนี่คือพื้นที่ในบ้านครับ พื้นที่สวนอาจจะเป็นหลักในชีวิตเขามากกว่าตอนนี้
ๆเออ
ดังนั้นเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะสุขขนาดไหน แล้วเขาจะส่งความสุขมาให้เราได้รับทราบขนาดไหน ไป
คือเรา request ว่าอยากมีบ้านต้นไม้แก้วชอบมากแก้วจะเป็นคนที่แบบใฝ่ฝันอยากมีบ้านต้นไม้มากๆแล้วก็
เออ เออเออ
<laughs> จริงๆไปไอเดียหลักของที่นี่เลยด้วยซ้ำทีเนี้ยเขาก็คิดฟังก์ชันให้ว่าแบบเออมันคล้ายๆเรือนไทยที่มีเป็นเรือนเป็นเรือนเนาะแล้วก็เป็นชานระเบียงที่แชร์กัน
อืม โทนสีก็จะเปลี่ยนไปเป็นโทนไม้ที่มันเข้มขึ้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โทนี่ชอบด้วยคือไม้เผาหน่อยให้มันดูเข้มๆเท่ๆก็คือยังเป็นธรรมชาติอยู่
ไป ไม้เผา กันหรือแมลงด้วยพวกเนี้ยกันเห็ดมาขึ้นไม่ได้พอเห็ดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันยุ่ยละ
แป๊บเดียว
เตรียมเปลี่ยนเลยครับพิงไม่ได้แล้วระวัง
โอเค นี่ก็คือบ้านต้นไม้ที่อยู่ธรรมชาติเลย เป็นห้องนั่งสมาธิของโทนี่ เป็นการจำลองการใช้ชีวิตแบบไปดูกัน คือเปิดเพลงนั่งสมาธิตรงนี้เลยหรือห้องข้างบน
ข้างบน
ตรงนี้คือปรับอารมณ์ก่อน
ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นใช่เป็นเป็นโซนแบบว่าเคลียร์ cleansing ก่อน
แล้วทำไมมันถึงรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ได้ พอเข้ามามันยังมีความโค้งของไม้ด้วย และอยู่ดีทำไมถึงมีสองชั้น
เมื่อก่อนมันไม่ได้มีสองชั้นหรอกมันเป็นชั้นลอยแบบที่ว่าเลยเป็นบันไดเป็นชั้นลอยแค่ครึ่งเดียว
อืม อื ม อืม
แต่พอเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันสูงมันมีสเปซขอเป็นอีกชั้นเลยดีกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นห้องนั่งสมาธิด้วยซ้ำ
อื ม อืมอืม
กลายเป็นแบบห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้อย่างเงี้ยข้างล่างเป็นที่นั่งทำงานกันหลังจากที่เราเคยนั่งทำงานที่นี่โปรแกรมแฮง
อ่าอ่า Fuck
แบบงุนงิดเฮ้ยไม่ได้ว่ะเราสมาธิคือสถานที่ควรสร้าง vibration ที่ดีแรงสั่นสะเทือนที่ดีไม่ work ย้ายให้ทั้งหมดที่เนี่ยคือสร้างกระแส
อ่า ขึ้นย้าย อืมอืมอืม
คลื่นพลังงานที่ดีอยู่ตลอดเดี๋ยวพาขึ้นไปข้างบนดีกว่า
แบบนี้ ก็จะเปิดเพลงตรงนี้ก่อนสบายๆ โอ เอ็ม จี ข้างบนก็ฉีดโฟมแล้วก็เสริมฝ้าไปมันก็เลยแบบลดความร้อนได้หน่อย
ใช่ เนาะ
มีมี space แบบนี้ในบ้านมันเท่ดีนะ เป็นห้องเก็บอารมณ์อ่ะ มันเป็น space ที่แบบโอเคโทนไม้ไม่เท่าไหร่ มีความโค้ง แล้วก็มันมีช่องจากข้างล่างไอ้ตรงเนี้ย
อืม
ช่องแสงนี้ก็กลายเป็นเท่ไปเลยอ่ะ
ช่องนี้เอาให้ลมลงส่วนภาพพวกนี้คิด
อืม
concept ได้แล้วว่าจะวาดอะไรซึ่งเป็นแก้วเป็นคนคิดได้ว่าแบบให้มันเป็นเรื่องของดินน้ำลมไฟเป็น
อืม อืม balance ของธรรมชาติ
มันเป็นธาตุทั้งสี่ที่ใช่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ
อืม ชอบจริงๆ คือนอกจาก space แล้วในการ styling ทุกชิ้นน่ะประกอบร่างเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านเกือบหมดเลยเนาะหรือการเลือกของชิ้นเล็กๆและการจัดวางไม่ว่าจะเป็นแท่นของหิ้งพระโคมไฟที่มาจัดไว้แบบไหนอ่ะเรียกว่าเนี่ยโทโทก็คือเลือกมาแค่เนี้ยแล้วลำโพงก็ต้องยังต้องมีดีไซน์อ่ะวิถีที่ขึ้นมาแล้วเข้าสู่การนั่งสมาธิเวลาไหนช่วงเวลาไหนบ้าง
อืม อืม ประมาณกลางคืนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเราทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเรียนรู้วิธีการนั่งกับอาจารย์โกเอนก้าเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีเดียวกันคือเราว่าหัวใจหลักของการนั่งสมาธิอ่ะคือการที่เราสามารถดึงตัวเองกลับมากับให้ให้อยู่ที่ปัจจุบัน
สติอยู่ที่ลมหายใจแล้วยังไงแล้วแล้วมันทำทุกวันแล้วมันดียังไงอะไรเงี้ย
แล้ว คือมันฝึกฝนการตัดสินใจของเราเรื่องการได้โฟกัสอันนี้สำคัญมากในการประสบความสำเร็จในชีวิตเราเราคิดว่าอย่างนั้นนะเรากับแก้วไม่ได้เป็นคู่ที่แบบอุ๊ยเราจะกระโดดหาความสุขอย่างเดียวเปล่าแต่เรารู้ว่าเราจะอยู่กับความทุกข์ยังไงต่างหาก
ก็รู้สึกดีนะว่าเกิดห้องนี้ขึ้นแล้วเป็น
อืม
space ที่โทนี่บอกจริงว่าเออตั้งใจให้มันเป็น vibration ดีๆหรือพลังบวกอยู่ในห้องนี้มันก็คือจะอยู่ในห้องนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้แค่อย่างเดียวรู้สึกว่าไอ้
ใช่ ใช่ ใช่
vibration มันแรงไปหน่อยเหมือนตอนนี้มันมีอะไรสั่นๆปะวะ
มันโยก <laughs> บ้านมันโยกบ้านมันโยกมา
<laughs> ไปดีกว่า
เท้าสัมผัสพื้นกัน
ใช่ป่ะ วิถีคือที่อยู่บ้านทำอย่างนี้จริงป่ะ
ถอดรองเท้าใช่เดินถอดรองเท้าตลอดคือเราไปเจอชุดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง
ทำไมอ่ะ
earthing ก็คือการที่แบบแลกเปลี่ยน energy ประจุกับพื้นของโลกเพราะว่า
โอ้โห
โลกโลกของเราก็มีการส่งพลังงานมาตลอดเวลาแล้วเราเป็นการชาร์จแบตที่เร็วยิ่งกว่าแบบการเสียบแบตมือถือ
อืม อืมมันก็อาจจะดีกับร่างกายก็ได้ฉะนั้นก็คิดว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเอาความรู้สึกจริงๆคือเฮ้ยรู้สึกดีว่ะ
ใช่อาจอาจจะอาจจะอาจจะเป็นอย่างนั้น เนาะ
ก็ได้ฟีลนะ
แก้วแก้วเป็นคนเอามาอันเนี้ย
เหรอ
แก้วเข้าไปงานแฟชั่นโชว์หนึ่งแล้วก็เราแก้วก็ไปถามเสร็จแล้วเอาไปไว้ไหน <laughs> เขาบอกก็ไม่ทิ้งอะไรเงี้ยเลยขอขนมา
เป็นมิตรเหมือนกันเนี่ยมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
อ่ะโซนนี้เป็นโซนอะไรครับเป็นสเปซที่ทำอะไรครับ
ใต้ถุนบ้านเราเรามีอุปกรณ์แคมปิ้งอยู่แล้วเราก็เลยมา set up เป็นเป็นของแคมปิ้งที่เนี่ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันสวยดีใช่
ฉะนั้นตรงนี้มันก็ลมเย็นทั้งวันแล้วก็สัมผัสกับธรรมชาติได้
ลมแรงมากแล้วมันเหมาะกับทรายเนาะแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งวัน
<laughs> มึง
อันนี้นี่
อันนี้อะไร glass house
อันนี้คือออฟฟิศของเราเอง station ที่เราเตรียมดินเพาะอะไรอย่างเงี้ยเก็บของเก็บอุปกรณ์ในการทำสวน
ว่าไง
อันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของเราคือปรุงดินปรุงอาหารให้กับพืชของเราพยายามหาอยู่นานจนมาเจอสูตรก็คือใช้ถ่านครับ
อ๋อยอ่ะ
นี่คือ biochar นี่คือเป็นคาร์บอน
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ที่ดีมากสต็อกของไว้ที่นี่แล้วก็ตรงนี้ก็คือเราหมักเอง
อืม อืม
จากซากพืชแล้วก็ฟางที่เราซื้อเข้ามาแล้วก็ซากพืชที่เราเก็บเกี่ยวได้ในพื้นที่หมักไว้สองเดือนแล้วเอามาใช้งาน
อืม เพื่อใช้ในการเพาะปลูก
อันนี้ก็แปลงผักที่เราเลือกบ่ออย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากให้คุมโทนคุมธีมไปกับ
อืม
ตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่อันนี้แหละครับของขวัญ specspace ที่ทาง Shera Outdoor Solution เนี่ยจัดให้นั่นก็คือโรงรถใหม่
นี่รอแทบไม่ไหวเลยที่จะเดินเข้ามาใต้ร่มนี้เพราะว่าเย็นเย็นขึ้นเยอะมาก
<laughs> มีโซนกันแดดแล้วก็มีตัวข้างใต้ฝ้ามันมีฉนวนอีกทีอีกขั้นตอนหนึ่งเหมือนกันตรงเนี้ย
อืมอืมอืมที่เราชอบสุดคือเรามีส่วนร่วมในการคิด ว่าอยากจะได้แบบไหนฟุ้งได้แล้วเขาก็ช่วยทำให้ได้ตามที่เราอยากจะได้
อืม วางแบบ ทรี ดี มาแบบจริงจังเลยอ่ะมีแอนิเมชันมาให้ด้วยอ่ะ
โอ้โหเหมือนกระทั่งรอยนี้ผนังนี้เหมือนอย่างนี้เลยทำได้เหมือนจริงมากอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่าเราจะได้จินตนาการได้ว่าสีเฉดสีถูกต้องไหม
ยังไงแล้วคอนเซ็ปต์ตอนแรกจริงๆโรงรถเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะ
นิ่งๆเรียบๆแท่งๆ
อ่า
เหมือนกับตัวกำแพงที่เราเห็นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเสาเงี้ยเรา request ว่าอยากได้เป็นเสากลมนะ
อ่า
มันไปต่อเนื่องกับพวกเสากลมที่อยู่ตรงทางเดินพวกนี้
อ่าอ่า
จริงๆเรื่องที่เรา concern มากๆก็คือเรื่องความที่ว่าเราเริ่มเข้ามาอยู่อาศัยแล้วการก่อสร้างอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันจะวุ่นวายโดยเฉพาะเรื่องการลงเสาเข็มเขาก็เลือก choice ที่เป็นเข็มเหล็กมาให้อะไรเงี้ยซึ่งโหไม่มีเสียงดัง
อืม ฝุ่นฝนเนี่ยไม่มีเลยเพราะแป๊บเดียวฝังลงไปลึกได้หมด
ไม่มีเลย ใช่ใช้เวลาเร็วด้วยแล้วก็เราก็มั่นใจด้วยว่าสิ่งนี้จะรองรับน้ำหนักที่อยู่ข้างบนได้เพราะว่าแบกเหล็กชิ้นใหญ่มากตอนเราเห็นที่เขาเอาเหล็กมาวางให้เราแบบโอ้ยน่าทำเป็นสองชั้นนะ
นี่คือในโซนโรงรถครับมันมันแก้ปัญหาจริงๆอ่ะความร้อนจริงๆที่มันเข้าถึงตัวรถอ่ะโอ้บางทีพวกไอ้ตัวยางของรถจริงๆมันก็
มันไม่พอหรอกมันไม่พอเสียดายรถด้วยเนี่ยสงสารรถมากเลย
มันเอาไม่อยู่หรอก เออ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วโรงรถใหม่โทนี่มาสเปคมาสเปซจัดให้ครับผมแต่มันไม่มีแค่นี้มีโซนหลังบ้านอยากจะได้แกลเลอรี่ส่วนตัวแน่ อารมณ์ศิลปินอารมณ์
เออ
art เกิดขึ้นอีกไปดูกันผ่านสวนนี้ไป
ได้
มีอะไรที่ตั้งใจปลูกไว้บ้างอะถ้ามาโซน outdoor ตรงนี้แหละอืม
อ๋อเราตั้งใจปลูกไม้ป่าที่กินใบได้อย่างนี้ขี้เหล็ก
ซึ่งมันก็สำคัญเหมือนกันนะมีการไล่ระดับต้นนะนะต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่ใช้หลากหลายสายพันธุ์เพื่อให้มันอยู่ด้วยกันได้อ่า
ใช่ เหมือนเดิมคือเรารักษาจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเพิ่มจำนวนแล้วก็ให้อาหารเขาอยู่เรื่อยๆ
อืม อืม
เขาจะเป็นตัวช่วยเลี้ยงดูให้ต้นไม้พวกนี้เราไม่ต้องดูแลแล้วหลังจากนั้นเราจะได้สิ่งนี้ไปหมักทำดินดูดิเยอะมากเนี่ยมันทับถมไปเองมันกลายเป็นหน้าดินแล้วเห็นปะคือเป็น
อ๋อ
organic materials ไม่ว่าจะเป็นหญ้าแห้งหญ้าเขียวอันนี้เราเล่าให้ฟังเรื่อง
อืม
wetland filtration พวกนี้มาเองโดยธรรมชาติรวมถึงอันนี้ด้วยธูปฤาษีแต่เราชอบเพราะว่าพวกนี้มันจะหยั่งรากลงไปในสระบำบัดของเราอันนี้คือสระบำบัดน้ำปล่อยน้ำจากในบ่อใหญ่นะมาผ่านค่อยๆผ่านชั้นกรองชั้นหินละเอียดชั้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ผ่านพวกรากไม้พวกนี้
อ่าโอเค โอเค นี่ อืม อืม อืม
แล้วขึ้นมาจะเป็นน้ำที่กรองแล้ว
อืม
แล้วก็ไหลต่อสู่บ่อนู้นพอเราได้น้ำที่กรองมาจากข้างหน้าเราใช่ไหมน้ำตรงนี้เราจะใส่เครื่องสูบน้ำเข้าไปในนี้เนี่ยสองตัวตัวหนึ่งเอาไปปล่อยมันวิ่งเล่น
อืม
อีกตัวหนึ่งเราดูดขึ้นมาเพื่อมาผ่านถังกรองนี้หินหยาบหินละเอียดทรายหยาบทรายละเอียดแล้วก็ถ่านแล้วก็เก็บเพื่อที่เอามาใช้ในการเกษตรที่เราลงทุนลงเวลาลงแรงทุกอย่างเนี่ยเพื่อการกินเราอยากได้อาหารที่มีคุณภาพที่สุดเราควบคุมคุณภาพเอง
อืม อืม อืม
เราเริ่มจากน้ำที่มีคุณภาพดินที่มีคุณภาพ
อือหือแล้วเราก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
คือเราไป hiking กันเราชอบมาก เวลาแบบเดินขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งที่น้ำมันสะอาด
อ่า
เราจะเติมน้ำกัน แล้วก็เดินต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอได้ยินเสียงน้ำจากลำธารนี้มันก็ได้ให้อารมณ์เหมือนกันนะแล้วคิดเองในเรื่อง landscape
คิดเองเลย เพราะว่าข้างบนเราก็ทำเป็นเครื่องกรองอีกตัวหนึ่งไว้ คือจุดประสงค์คือการกรองน้ำแล้วก็
<laughs> อ๋อ
มาแผ่กระจายให้ให้แสง ยู วี ทำลายเชื้อที่ไม่ดี คือบ่อนี้จะเป็นรวมน้ำที่กรองมาแล้ว แล้วเราขึ้นไปกรองอีกทีหนึ่งนั่นคือไอเดียแล้วก็ในขณะเดียวกันก็สร้าง
อ๋อต่อนิด
landscape ด้วยไง
นี่ไงเพื่อนโทนี่
Yeah.
specspace ได้มาสร้าง space ใหม่อีกแล้ว อยากจะมาทำงานศิลปะตรงนี้ป่ะต้องหาอะไรมากันร้อนกันแดดหน่อย คุยกับ shera เพราะว่า shera ก็คือ shera Outdoor Solution อยู่แล้ว แต่นี่เขาก็ร่วมออกแบบกับ shera เลยนะ ให้มันโค้งลงมาอย่างนี้อะไรเงี้ย
ใช่ เราต้องการความ organic form โซนนี้เป็นโซนที่เราทำถนนตรงพื้นทางเดินเนี่ยให้มันมีความ curve มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยเราเลยอยากล้อให้ส่วนของหลังคามันล้อเลียนกันไป
อืม
แล้วก็เลยปรึกษาเขาว่าแบบทำไงได้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็ให้ solution นี้มา เขาสามารถที่จะใช้แผ่นหลังคาที่ตัดโค้งไปตามไปตามพื้นได้เลย ส่วนของเสาต่างๆเขาก็จะวางให้ว่าแบบเออประมาณไหนถึงจะสวย
อืม
ซึ่งเราชอบเสามากเลย
อันนี้เขาก็จัดให้ตามพื้นที่หลังจากคุยแบบเสร็จก็มาทำไม่กี่วันก็เสร็จเหมือนกันโดยที่มีความแข็งแรงเป็นเข็มกัลวาไนท์แล้วก็โครงสร้างนี่ก็เป็นแบบเหล็กกัลวาไนท์หมดไอ้พวกความแข็งแรงทนทานเจอแดดเจอฝนหรือเจอลมแรงๆยังไงก็อยู่ได้แล้วก็เหล็กกัลวาไนท์ก็ผสมกับอะคริลิกแผ่นอะคริลิกชิงโคไลท์เนี่ยโทนี่ก็เลือกแบบทึบแสงเพราะต้องการให้ตรงนี้พื้นที่มันใช้ได้จริงๆมาไปดูพื้นที่ทำงานดีกว่าเออว่ะเข้ามาก็วิวนี้จริงเย็นจริงและแดดอะคริลิกทึบแสงเนี่ยมันสามารถสะท้อนความร้อนออกไปได้
อืม อืม เออ อืม อืม
เย็นขึ้นเลยมันคือยังไง concept ที่แบบรู้สึกว่าอยากอยากทำตรงเนี้ย
ก็ เราเราเคยไปฝึกวาดรูปกับอาหนูพ่อของ
พ่อของ
แกงส้มแล้วเราไปเล่นละครเรื่องหนึ่งด้วยกันแล้วก็เลยแบบได้คุยกันแล้วเขาก็บอกเออมาดิเดี๋ยวเขาสอนให้อะไรเงี้ยเราก็เลยไปแล้วก็ได้เรียนรู้แบบเทคนิคต่างๆในการในการวาดรูป
เฮ้ย ตอนนี้ไม่ได้ตอบโจทย์แล้วว่ามันทำให้มีร่มเงาเกิดขึ้นแล้วแล้วมองไปมันก็เป็นร่มเงาเหมือนกันเพราะมองพื้นที่สีเขียวคิดว่าแผนในอนาคตตรงนี้จะทำอะไรอีกบ้าง
อืม ปลูกต้นไม้แบบไม้กระถางแล้วทีเนี้ยจะเป็นไม้กระถางสวยงามที่เราอยากจะสะสม
feel glass house เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะแสงไม่ได้แรงจนเกินไปแต่แสงยังเข้าถึงลมยังถ่ายเท
อืม อืม
แล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นดินที่สามารถปลูกได้เป็น gallery semi outdoor โอ้โหเจ๋งเลยอะโซนเนี้ย
เนาะ เนาะ
จากโซน outdoor เข้ามา indoor ก็สบายดีเหมือนกัน
สลับเอาเจอแอร์เข้าไป
ใช่ นี่คือโซนบ้านหลังแรก บ้านหลังเล็กๆที่มาสร้างตอนแรกด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านสถาปนิก
ใช่ ผ่านจริงๆผ่านนิดนึงเขาออกแบบโครงสร้างมาให้แต่ว่าเรามาเติมผนังเอง
เออ มัน look แบบเหมือนแบบ cabin house ของแบบเมืองนอกที่อยู่ในป่าอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้เป็นโซนเหมือน guest room
เกสต์เฮาส์ไปเลย
ก็คือถ้าเพื่อนจะมาเยี่ยมบ้านสวนที่นี่ ก็มาพักที่นี่ได้เลย feel Airbnb เลย มันมีสวนข้างนอกได้
ใช่ใช่
แล้วก็คือมันมีพื้นที่ space ภายในที่ครบครัน คือจะมีครัวส่วนตัว มีห้องน้ำ
อืม
มีโซน common area นั่งเล่นชมสวนแบบเนี้ย
อืม อืม
ดีมากตรงนี้เจ๋งมาก ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมยังไงบ้างตรงเนี้ยเนี่ยเห็นตรงเนี้ยไม่มีนะสมัยก่อน
ด้วยความที่ว่า space มันเล็กอยู่แล้วว่าเราเน้นการแบ่ง section ด้วย elevation ก็คือการแยกพื้นที่ด้วยด้วยพื้นที่ที่แบบมันสูงต่ำต่างระดับกัน เพราะว่าไม่อยากมีผนังแล้ว มีผนังเลยมันอึดอึดอัด space ตรงเนี้ยเราชอบความเป็นไทยนะ
กลิ่นใช้วัสดุของเมืองนอก อย่างเช่นไม้เบิร์ชหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าให้ฟังก์ชันใช้งานเหมือนไทย
ใช่ ฟังก์ชันไทยอุ้ยถูกต้องเลย <laughs> เออนายรู้ใจเราตลอดเวลา
นี่เพื่อนเป๊กเพื่อนโท ตั้งแต่วันแรกที่นายมาช่วยออกแบบคอนโดเราแล้ว จนมาถึงวันนี้
<laughs> เออใช่ใช่
มันมีเรื่องราวมาหลายเรื่องราวนะ ซึ่งก็บอกเลยว่าวันนี้ยินดีกับเพื่อนมากครับ นี่บ้านน่าจะตอบโจทย์ฟังก์ชันทุกอย่างของเพื่อนจริง
ที่สุดอะเปลี่ยนชีวิตเลยที่เนี้ยคือเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองชีวิตไปเลยเรา spend time มากเลยนะในการทำทำสิ่งเนี้ยเรารู้สึกว่าเหมือนเอาเวลาทั้งชีวิตเนี่ยมาลงทำสิ่งนี้ทั้งหมดเลยเพราะว่ามันมีความสุข
อืม ผมก็มีส่วนเติมเต็มนิดนึงว่าอย่างน้อยก็มาช่วยสเปคใน
ดีมาก
space ที่เขาต้องการ ซึ่งก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะออกแบบบ้านออกแบบพื้นที่เพิ่มเติม ก็ปรึกษา Shera Outdoor Solution ได้
อืม
ก็เรียกได้ว่าบริการครบจบในที่เดียวครับกับ Shera ทั้งออกแบบฟรีโดยดีไซเนอร์มืออาชีพ ออกแบบให้สวยลงตัวกับพื้นที่ใช้งานจริง มีบริการหลังการขายด้วยที่รับประกันการติดตั้ง หนึ่ง ปี แล้วก็รับประกันคุณภาพวัสดุนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ มั่นใจมาตรฐานของ Shera ได้เลยว่าแข็งแรงทนทาน ใช้งานกันได้แบบยาวๆกันเลยทีเดียว ปรึกษาได้หรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชอร่า ดอท คอม หรือไปดูที่ Facebook ของ Shera ก็ได้นะครับ วันนี้เราถือว่า home tour ของบ้านโทนี่กับแก้วไปแล้ว มาจำลองใช้ชีวิตการเป็นชาวสวนกันเลยดีกว่าเกษตรกรเพื่อนผักลุยครับ
ไปได้
และครั้งหน้า SPECSpace อยากจะให้ไปเข้าค่ายเข้าแคมป์อะไรที่บ้านใครที่ไหนอีกก็ฝากส่งคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ไปละ ทำสวนครับ Go!